เมื่อคืนโดนตี โดนตีกวนแม่ทั้งคืนเลย ไม่ได้หลับไม่ได้นอน เดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้า เดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้า เกาประตูอยู่นั่นแหละ ปัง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  จะหลับหน่อย เอาอีกละ โดนตีเลย โดนทำโทษเลย เปี้ยไปทีนึง เงียบเลยไม่กล้าเลยทีเนี้ย ได้ใจไง ตามใจมาก อยากออกก็ให้ออก อยากเข้าก็ให้เข้า ทีนี้พอกลางคืนมาไม่นอน จนถึงเช้าอ่ะเลยโดนเปี้ยไปทีนึง เงียบเลยทีเนี้ย ขึ้นนอนได้ ไม่งั้นกวนอยู่นั่นแหละ ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตามใจจนเคยตัว พาออกไปฉี่ก็ไม่ฉี่ วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่นั่นแหละ พอเวลาจะนอนก็เอาละ กวนคน พูดด้วยหูส่วนลม ใช่ป่ะ โทษฐานที่โดนกวนคนอื่นเขาทั้งคืน เลยเปี้ยไปทีหนึ่ง เปี้ยแล้วก็คิดนะเราอ่ะ ตีแล้วก็สงสาร ตีทีไรอ่ะ โอ้ย สำออย เวลาโดนเปี้ยและสำออย เหมือนกับคนเจ็บหนักอ่ะ แปะไปนิดหน่อยแค่นั้นแหละ คือทำโทษ ไม่งั้นก็ไม่หยุดเกาประตูอยู่นั่นแหละ เอาอยู่ปัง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  พอเอาเข้ามาแล้วแป๊บเดียวเอาอีกละ จะออกอีกละ เปิดออกไปนะ หัวพอหัวเราถึงหมอนแค่นั้นเอาอีกแล้วเคาะจะเข้าอีกแล้ว ทนไม่ไหวไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็เอาซะเลยเปี้ยไปทีหนึ่ง ใช่เปล่า ดื้อ ตัวเองนอนทั้งวัน คนอื่นเขาจะนอนกลางคืนไม่ให้นอน ใช่ไหม เวลาแม่พูดเราฟังมั่ง ฟังแล้วก็ทำมั่ง เป็นเด็กดีมั่ง กลางค่ำกลางคืนเขาให้นอน ไม่ใช่ให้เขาเที่ยวปลุกคนนู้นปลุกคนนี้เขาไม่ให้หลับไม่ให้นอน รู้ไหม รู้ไหมคะ ไม่ได้เอ็ดนะ อบรมนะเนี่ย อบรมให้รู้ นิสัยไม่ดีอ่ะเราอ่ะ ตามใจจนเคยตัว เป็นลูกแหง เป็นคุณหนู ใช่ไหม อะไรดีๆก็ซื้อให้กิน ที่นอนอยากอันไหนสวยๆก็ซื้อให้ แต่ไม่นอน พูดแล้วหูตั้ง อบรมแค่นี้แหละวันนี้ ไปแล้วนอนต่อซะ ไม่งั้นจะโดนเปี้ยอีก